สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราเจอกันวันที่ 4 พฤษภาคม 68 วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ของหลายๆคนนะคะ วันนี้เรามาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาอาจารย์เสรีแล้วก็ของคุณลุงส่งกันนะคะรอบนี้เป็นไงปังหรือไม่นะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวดู DNA ก่อนนะคะ พี่น้อง เบาปอมปอมอยู่นี่เพราะนั้นได้เบิ่งฮอต DNA ของคุณลุงส่งแตกในชุดวิ่ง 2 ชุด 6 ตัวหน้า 2 ตัวล่างเนาะเข้าวิ่ง 2 นะคะ จับคู่ ไม่เข้าค่ะพี่น้องจับคู่บ่เข้าเนาะโอ้ยน่าเสียดายอีหลีเลขงวดนี้ก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งอาจารย์เสรีรูปเป็นยังไงงวดนี้ อาจารย์เสรีเข้าวิ่งอะไร โว้ยอาจารย์เสรีบ่เข้าหยังเลยงวดนี้อ่ะถือว่าสองท่านนี้นะพี่น้องเป็นชุดแก้มือแล้วกันนะคะหลังจากแตกปังปัง3 งวดคุณเด้อนะพี่น้องขันจำบ่ผิดเนาะ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะสำหรับงวดต่อไปเนาะยังไงก็อย่าท้ออย่าถอยกับเรื่องราวดีๆในตัวเลขแนวทางนะคะเราฝากไว้ให้เป็นแนวทางนะคะเพราะฉะนั้นอย่าน้อยใจอย่าเสียใจอย่าไปน้อยอย่าไปคิดมากกับตัวเลขหรือมีอคติกับอาจารย์หรือมีคติกับตัวเลขก็แล้วกันนะพี่น้องเราชอบเราก็จัดซ้อเขียวก็ทำตามหน้าที่อาจารย์ก็ให้มาด้วยความรักและศรัทธาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีที่จริงใจให้กับพี่น้องเราหวังดีถึงได้ให้แบ่งปันน้ำใจให้กับทุกๆคนนะคะไม่มีใครไม่อยากให้ถูกนะพี่น้องในเมื่อท่านอยากให้ถูกแล้วเราก็อย่าไปบั่นทอนจิตใจท่านอย่าไปทำร้ายจิตใจบุคคลที่เขาให้มาด้วยความรักด้วยความเสน่หานะคะเพราะทุกคนให้มาไม่เคยเรียกร้องอะไรจากท่านผู้ชมเลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเท่านั้นเองนะพี่น้อง หลังจากจบคลิปนี้เราจะไปตามของซ้อเขียวแล้วก็สูตรแตกจากฝั่งลาวกันนะคะหลังจากแตก09เข้าทั้งสองสูตรแตกเลยนะคะพี่น้อง ฝั่งลาวก็เข้า2ฝั่งลาวก็เข้า09ซ้อเขียวก็เข้า09นะคะฝากไปด้วยตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราอย่าไปมีอคติอะไรกับเขาจนเกินไปนะคะพี่น้อง อาจารย์เซียนยโสลงช่องให้เรียบร้อยนะคะ เซียนหน้าตาดีนะ พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นดอกบ่แม่นซ้อว่าเพิ่นมักจะย่องเจ้าของเซียนหน้าตาดีเซียนอยู่ดาวอังคารว่าซั่นถ้าผมหน้าตาบ่ดีผมบ่เก่งพอรับรองเมียป๋าแล้วว่าซั่น รับรองเมียป๋าแล้วคันบ่เก่งว่าซั่น ก็ลองไปดูนะคะว่าจะสมกับราคาคุยหรือเปล่ารอบนี้นะคะพี่น้องรอบที่แล้วมันหลุดนะรอบนี้มันปังก็ได้นะพี่น้องเพราะอาจารย์เซียนยโสก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเนาะรอบที่แล้วก็แตกในชุด6ตัวหน้า2ตัวล่างนะคะเขาวิ่งนะพี่น้องจับคู่ไม่แตกแต่06มาแบบสุดเฉียดเลยอาจารย์ให้มานะคะกลับหัวลงเป็น09โอ้โห ใครที่ตามอาจารย์เซียนยโสอยู่ หัวหมุนเลยเนาะพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้เนาะ เราจะพบกันไปเรื่อยๆ ในหวยลาวพัฒนานะคะพี่น้อง เฮาว่าเอาลาวนี่ละ มื้อใดก็ได้ มันค่อยเฮค่อยปังเนาะ สูตรมันไม่หนีไปไหน เลขมันก็ไม่ไปไหนค่ะพี่น้อง ซื้อง่ายเล่นง่าย ฟังง่ายพร้อม เลขก็บ่หลายโตนะพี่น้อง ซื้อกันแบบพอใจซื้อจั่งซื้อจั่งซี้นะ บ่พอใจซื้อก็บ่ซื้อจั่งซี้ ไม่มีใครบังคับเรานะคะพี่น้อง วงกลมตัวใดเอาตัวนั้นก็ได้ เอาแต่ตัวเด่นก็ได้ เอาแต่ตัวรองก็ได้ แล้วแต่เฮาพอใจ มักตัวใดก็จัดไปนะคะพี่น้อง บ่ได้จำเป็นต้องไปซื้อเบิดนำเพิ่นดอก เบิ่งเปรียบเทียบว่ามันถืกใจเจ้าของบ่ ฝันแบบนี้ เลขมาแบบนี้ มันได้เป๊ะคือเฮาว่าบ่ จั่งเอาก็ได้ บ่จำเป็นต้องไปซื้อนำเพิ่นเบิดกู้โตดอก พี่น้อง สำหรับใครสายวิ่งก็ลองพิจารณาเลขวิ่ง วิ่งตัวหนึ่งสองตัวแล้วแต่เจ้าอยากวิ่งนะพี่น้อง การเล่นให้มันได้นี่ ต้องเล่นตามซุงวดเด้ ตามเซียนใดตามเซียนนั้นเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าหลุดแล้วบ่ตามเด้ เพราะมันมีโอกาสเข้านะพี่น้อง เข้าเลย ซื้องวดนี้มันบ่เข้า 5 บาท ซื้องวดหน้า 10 บาทขึ้นไปดู 20 บาทอิหยังไล่ไป ให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พุ้นแหมนะพี่น้อง มันก็สิตันโป๊ะจักบาทละแหม แม่นบ่พี่น้อง เพราะเลขลาวโอกาสมันเลือกสูงเด้ มีจันทร์พุธศุกร์นะพี่น้อง จันทร์ไม่เข้าพุธตามศุกร์ตาม เฮ็ดจั่งใดจันทร์บ่เข้าไปตามวันพุธกับวันศุกร์ เข้าทั้งสองงวด เฮ็ดจั่งใด วันจันทร์คุณซื้อ 5 บาท วันพุธคุณซื้อ 10 บาท สมมุติเด้อ วันศุกร์คุณซื้อ 15 บาทหรือ 20 บาทนี่สิแม่นบ่ บ่ขาดทุนแม่นบ่พี่น้อง นี่บ่มีขาด เราก็ตามสูตรไหนตามสูตรนั้น นี่คือคำแนะนำดีๆ ให้กับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ ยังไงซ้อเขียวก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน สิ่งดีๆ เก็บไปคิดไปฟังไปพิจารณาลองดูเนาะ ชอบก็ทำตาม ไม่ชอบก็ไม่ทำตาม ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แค่พูดกันให้มีจุดประสงค์ที่ดีต่อกันเฉยๆ นะ เดี๋ยวก็ไปตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์เสรี แล้วก็ลุงสงกรานต์งวด 2 งวดวันที่ 5 พฤษภาคม 68 ในชุดแก้มือกันได้เลยจ้า เรามาสรุปตัวเลขแนวทางของอาจารย์เสรีนะคะ ในชุดแก้มือนะคะ งวดวันที่ 5 พฤษภาคม 68 นะคะ วิ่ง 4 และ 5 บนล่าง จับคู่แตก 46 42 52 47 53 43 48 05 และ 04 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ ชุดแก้มือส่วนมากไม่ทำให้ใครผิดหวังนะคะพี่น้อง แตกมาแล้ว 3 งวดติด 4 งวดติดนะคะพี่น้อง รอบนี้มาปังแน่นอนนะคะ ในหลังจากหลุดไปแล้วนะคะพี่น้อง จำบ่ผิดว่าแม่นสี่งวดละพี่น้อง อาจารย์เสรีกับลุงส่งนี่เนาะ ตั้งแต่ผัดลงช่องนำกันนะคะพี่น้อง ลงช่องคู่กันบ่เฮ็ดให้ผิดหวังจักเทื่อ มีงวดที่แล้วนะคะพี่น้อง มีงวดที่แล้วที่หลุดนะคะ งวดนี้มาแน่นอนนะคะ รับรองว่ามันบ่หลุดตลอดนะคะพี่น้อง แล้วก็ดูให้เป็นแนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนาอาจารย์เสรีนะคะพี่น้อง 5 พฤษภาคม 68 วิ่ง 4 และ 5 บนล่าง จับคู่แตก 46 42 52 47 53 43 48 05 และ 04 ค่ะพี่น้อง พิจารณากันแล้วก็ค่อยตัดสินใจเด้อพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านจ้า ค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ อาจารย์ทุกท่านมั่นใจสุดๆ นะคะ รับรองไม่มีหลุดแน่นอนว่าซั่น เอา เพิ่นว่าจั่งใดก็ว่านำเพิ่นเนาะพี่น้อง ตามต่อของลุงส่งนะพี่น้อง ของคุณลุงส่ง งวดวันที่ 5 พฤษภาคม 68 เนาะ ในชุดแก้มือเช่นกันนะคะพี่น้อง ของคุณลุงส่งก็ได้เนาะ ไปแตกแต่วิ่ง 2 ในชุด 6 ตัวหน้านะคะพี่น้อง นี่ แตกวิ่ง 2 นะคะ ในชุด 6 ตัวหน้า 2 ตัวล่างเนาะ เข้า 23 นะคะพี่น้อง รอบนี้ลุงส่งบอกมาปังนะจ๊ะ เนี่ย แตกวิ่ง 2 นะคะ รอบนี้ลุงส่งบอกว่า ใครไม่ตามเสียใจนะรอบนี้ว่าซั่น เอา ลองพิจารณา 5 พฤษภาคม 68 หวยลาวพัฒนาลุงส่ง วิ่ง 5 และ 2 บนล่าง เด่น 54 58 24 28 รอง 51 21 สามตัวแตก 458 424 428 สี่ตัวแตก 5424 นะคะ รอบนี้อาจารย์มาไม่เหมือนใคร ส่งสี่ตัวแตกมาให้เราด้วยนะคะพี่น้อง ลองพิจารณาเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยจ้า หลุดแล้วมันต้องมางวดนี้พี่น้อง มันหลุดจับคู่รอบนี้ยังไงมันก็มาปังแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังกับการรอคอยนะคะ หวยลาวพัฒนาลุงส่ง งวดวันที่ 5 พฤษภาคม 68 วิ่ง 5 และ 2 บนล่าง เด่น 54 58 24 28 รอง 51 และ 21 ตัวกัน สามตัวแตก 458 424 428 5424 นะคะพี่น้อง อ้าว ลองพิจารณานะคะ อ้าว อาจารย์เซียนยโสโทรมาแล้วนะคะพี่น้อง มีช็อตเด็ดล่าสุดมาเม็ดเดียวนะคะพี่น้อง เอาตรงๆ ให้เม็ดเดียวนะคะ รอชุดเร่งด่วนของอาจารย์เซียนยโสนะพี่น้อง กดติดตามไว้นะ อาจารย์เซียนยโสมาแล้วนะคะพี่น้อง ว่างหันปล่อยลงไปค่ะพี่น้อง อาจารย์ปล่อยมาบ่ทันนะ ว่าสิเอาใส่ในชุดเดียวกันแล้วล่ะ แต่ว่าซ้อเขียวลงช่องไปแล้วนะคะ อาจารย์จังค่อยโทรมา อีกประมาณ 2 นาทีนี่แหละพี่น้องจะลงช่องแล้ว แม่นอาจารย์โทรมาให้เลขตัวสุดท้ายนะพี่น้อง เม็ดเดียวนะ ว่าสิลงนำกันละ ก็เลยกลายเป็นลงในชุดเด็ดช็อตสุดท้ายเลยนะพี่น้อง รอติดตามเนาะ จังใดก็ซ้อเขียวก็ฝากไว้ในตัวเลขแนวทางทุกอาจารย์ก็แล้วกันเนาะ ฝากความรวยไว้ให้กับพี่น้องเฮา ร่ำรวยกันสู่คู่สู่คนทุกแนวทางค่ะ ไว้เพียงแค่นี้เนาะ สำเร็จมุ่งมั่นปรารถนาเงินไหลกองทองไหลมาค่ะ พี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ